สวัสดีค่ะ 5 ประโยชน์สุดปังของน้ำมะพร้าว มีอะไรบ้างมาฟังกันนะคะ มีหลายคนนะคะคิดว่าการดื่มน้ำมะพร้าวจะช่วยทำให้ผิวพรรณดี ใช่ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แต่ไม่ใช่ทำให้ผิวพรรณดีอย่างเดียวนะคะ มาฟังกันนะคะว่าประโยชน์ของมะพร้าวมีอะไรอีก ข้อ 1 ดีท็อกของเสียออกจากร่างกาย ว้าวมากเลยใช่ไหมคะ ที่รู้ว่า อ้าว น้ำมะพร้าวสามารถดีท็อกได้เลยเหรอ ในน้ำมะพร้าวนี้นะคะ จะมีความเป็นด่างสูง จึงสามารถปรับสมดุลในร่างกายได้นะคะ และนั่นทำให้กลไกต่างๆในร่างกายนะคะ เป็นไปด้วยดี และสามารถที่จะดีท็อกของเสียต่างๆออกจากร่างกายของเราได้ มีผู้ป่วยหลายคนนะคะที่ดื่มน้ำมะพร้าวในตอนเช้าเพื่อดูแลรักษาตัวเองแล้วมีอาการดีขึ้น สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าน้ำมะพร้าวมีคุณค่าและมีประโยชน์มหาศาลจริงๆค่ะ ข้อ 2 น้ำมะพร้าวช่วยลดน้ำตาลในเลือด สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ มีข้อแนะนำในการกินมะพร้าวนะคะ เพื่อลดเบาหวานนะคะ ให้นำมะพร้าวแก่นะคะมาขูด เสร็จแล้วก็นำส่วนที่ขูดแล้วนะคะ มาคั่วให้สุกจนเหลืองนะคะ พอสุกจนเหลืองแล้วนะคะ ก็ให้โรยเกลือสักนิดนึงนะคะ ให้รับประทานทุกวันนะคะ เป็นช่วงเวลาคือตอนเช้า ตอนกลางวัน แล้วก็ตอนเย็นนะคะ ทานติดต่อกัน 10 วันนะคะ จะเห็นผลทันทีว่าระดับน้ำตาลในเลือดจะลดลง ข้อ 3 มีสารอาหารที่ร่างกายดูดซึมได้ดี ในมะพร้าวนะคะ จะเต็มไปด้วยแร่ธาตุแล้วก็วิตามินต่างๆ เช่นธาตุเหล็ก โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แคลเซียม กรดอะมิโน วิตามิน B และวิตามิน C รวมทั้งมีไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้ ร่างกายสามารถที่จะดูดซึมได้ทันทีนั่นเอง ข้อ 4 ช่วยให้ผิวพรรณสดใส การดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าดื่มเป็นประจำทุกวันก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ จะส่งผลให้เห็นได้เด่นชัดมากเลยนะคะว่าผิวพรรณจะเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นขึ้น เนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนในมะพร้าวจะสร้างคอลลาเจนและอีลาสติน ช่วยให้ผิวพรรณมีความยืดหยุ่นแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ พร้อมทั้งมีความกระชับ และยังช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ด้วยนะคะ ข้อ 5 มีฤทธิ์ดับร้อนได้ เราจะรู้สึกนะคะ เวลาที่เราดื่มน้ำมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ จะมีความรู้สึกว่าสดชื่นจริงๆ ว่าไหมคะ เพราะว่าในน้ำมะพร้าวนี่นะคะ จะมีฤทธิ์เย็นช่วยดับร้อนได้นั่นเองค่ะ ถ้าหากวันไหนนะคะที่มีอากาศที่ร้อนจัด การดื่มน้ำมะพร้าวสดๆนะคะ ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ ที่จะดับร้อนในร่างกายเราได้เป็นอย่างดีค่ะ การกินของเราวันนี้นะคะ จะส่งผลต่ออนาคตว่าร่างกายเราจะเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นควรที่จะเลือกกินเมื่อคุณยังเลือกได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจน้องก้าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ